สวัสดีค่ะ มาพบกับน้อยหน่า ชาแนลนะคะ วันนี้นะคะน้อยหน่าจะมารีวิว ปลาสวรรค์ตราทาโรไลท์นะคะรส original นะคะ ซึ่งสูตรนี้นะคะก็เป็นสูตรที่ลดโซเดียมนะคะ แล้วก็ความเค็มลงนะคะ ลดโซเดียมถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถูกใจสำหรับคนรักสุขภาพโดยเฉพาะนะคะ ก็ตอนนี้นะคะเอ่อ ทางหมอนะคะเขาก็นิยมให้คนบริโภคเค็มน้อยลงนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับคนรักสุขภาพนะคะปลาสวรรค์ตราทาโร่ไลท์นะคะเขาก็ได้ปรับสูตรมาเรื่อยๆเนอะซึ่งเขาแบบมีแบบ มายาวนานมากเลยนะคะ สำหรับ ยี่ห้อปลาสวรรค์ตราทาโร่ไลท์นะคะ ก็รสนี้นะคะก็เป็น รสที่ ลดเกลือแล้วก็ความเค็มน้อยลงนะคะถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีโปรตีนนะคะ ซึ่งเขาก็มีโปรตีนนะคะ ดี เอช เอ นะคะ แล้วก็โอเมก้า สามห้าหกเก้า นะคะ แล้วก็คอลลาเจนด้วยนะคะ ซึ่งน้อยหน่าก็ได้แอบชิมรสชาติไปแล้วนะคะ ซึ่งเป็นรสชาติที่เขาปรับสูตรมา ลดเกลือแล้วก็ความเค็มน้อยลงจริงๆเลยนะคะ ลักษณะก็จะเป็นเส้นยาวๆแบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเบื่อกับการกินเดิมๆนะ ลองนำไปคั่วกับกระทะได้นะคะ มันจะทำให้หอมแล้วก็อร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ ไม่มีไขมันทานนะคะ คอเลสเตอรอลนะคะ น้อยมากๆนะคะ สิบ มิลลิกรัมนะคะ แล้วก็คาร์โบไฮเดรตนะคะ สิบสอง กรัมนะคะ โซเดียมอยู่ที่ สี่ร้อย กว่าๆนะคะ ก็ บริโภคแต่น้อยนะคะ แต่ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพกันด้วยนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีค่ะ ซองนี้นะคะ ซื้อมาในราคา ยี่สิบ บาทนะคะ แต่คืออยากได้ซองใหญ่กว่านี้นะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าตามห้างสรรพสินค้านะคะ จะมีซองใหญ่กว่านี้หรือเปล่านะคะ ถ้าใครมีนะคะ คอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ จะไปซื้อนะคะ คือมันแบบรสชาติแบบ น่าทานมากๆเลยนะ มันเค็มน้อยอะ คือปกติเราจะแบบว่ากินแบบรสชาติแบบที่มันเค็มกว่านี้เนาะ แต่นี้แต่นี่นะคะ เขาออกมาแบบมาเพื่อแบบเออแบบลดเกลือแล้วก็ความเค็มลงจริงๆนะคะ ยังไงต้องไปลองกันดูค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆกับการรีวิวปลาสวรรค์ตราทาโร่ไลท์นะคะรส original นะคะรสเกลือแล้วก็ความเค็มลงนะคะยังไงต้องจัดค่ะก็หวังว่าคลิปวิดีโอวันนี้นะคะคงจะเป็นประโยชน์แล้วก็ทางเลือกนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่จะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ของปลาสวรรค์ตราทาโร่ไลท์นะคะถ้ายังไงนะคะน้อยหนาก็ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้อยหนาด้วยนะคะคลิปวิดีโอวันหน้า นะคะจะเป็นเนื้อหาสาระเกี่ยวกับอะไรต้องรอชมวันนี้สวัสดีค่ะ